สวัสดีนะครับ สวัสดี FC นะครับผมช่องพลายเสาร์ 5นะครับผม ทุกท่านนะครับผมก็ วันนี้ก็เช่นเคยนะครับผมมาอยู่ จุดตรงนี้นะครับผมตรงที่ น้องช้างพาน้องช้างนะผมมาเล่นน้ำนะครับผม ตรงนี้นะครับผมตรงที่เราเคยอาบน้ำเป็นประจำนะครับผมถ้าวันไหนอากาศร้อนก็จะนะผม มาเล่นน้ำนะครับผม ประมาณนี้นะครับผม กับควานเองนะครับ ดูนะผมควานเองก็ นะครับผมก็จะพาน้องนะผมเดินกลับที่พักนะผม ก็จะ ไปเตรียมตัวนะผมไปทำงานนะผม ประมาณนี้นะครับผม ควานเองนะครับ ก็ กิจ เป็นประจำนะผม จะเป็นใช้ชีวิตประจำนะผมเป็นแบบนี้นะครับ กับเราเองนะครับผม ควานก็จะอยู่ประมาณนี้นะครับผม เล่นอยู่ประมาณนี้นะครับ เราก็ปล่อยให้น้องช้างกินหญ้านะผมกินหญ้าแล้วก็ อาบน้ำ ตอนเที่ยงนะผม ก็ กลางวันก็ประมาณ2 รอบ 3 รอบนะครับผม เราก็จะ อากาศร้อนมากเราก็ให้เล่นแป๊บหนึ่งเราก็ไปผูกให้กินหญ้าต่อเนาะ มาดูพี่พลอยนะครับผม พี่พลอยเราก็จะนอนเลยนะครับผม เพราะว่าบางครั้งก็นะผม อากาศร้อนมากนะผม เขาก็ไม่กินหญ้านะผมน้องช้างนะผม เราก็ให้มาเล่นน้ำนะผม ผ่อนคลายนะครับผม กับเราเนาะกับน้องช้างนะครับผม ก็จะอยู่ประมาณนี้นะครับผม กับเราเองนะครับผม ดูเล่นแล้วก็มีความสุขนะครับผม น้องช้างนะครับผม อากาศค่อนข้างร้อนนะผม ก่อนเองนะครับผม ดูนะครับผมยังคิดอะไรไม่ออกนะผม ดูเสาร์ 5ทำอะไรกันนะผม มามามาเยอะๆมามา ขึ้นมาเร็ว มา มา มาเร็วมา นี่ไหม ไม่อยากขึ้นนะครับผม ใกล้จะถึงวันเกิดวันคล้ายวันเกิดนะผมของเสาร์ 5ผมเดือนหน้านะผม แรกคุณแม่บอกว่าวันที่14นะผมจะพาน้องนะ ไปวันมาวันไหนเนาะ ฟันก็ เห็นคุณแม่บอกนะผม จะพาน้องช้างมาขึ้นมานะผม น้อง นวลจันทร์นะครับผมพังนวลจันทร์ ก็จะ ประมาณนี้นะผม เฮ้ยเฮ้ย เฮ้ย มาแล้วเฮ้ย เฮ้ย เยอะๆมามา มาอีมา มาเร็วมา ขึ้นมา ดู ขึ้นมามา พี่พอไม่อยากขึ้นนะผมมาเยอะๆมา มา พี่พลอยจะเล่นนะผม เสาร์ 5เราก็ขึ้นมานะผม อู้อู้ อู้เป็นอะไรเอ่ยโอ้โหมีความสุขนะครับผมดูนะผม <laughs> ควานจะผูกเชือกนะผมไม่ได้ผูกโซ่นะผม ผูกเชือกมามามา เฮ้ยไป นี่เสาร์ 5ของเรานะผม ตัวจะดำหน่อยครับผม ดำ ดำกว่า ดำเท่าควานนะผม พี่พลอยก็ ดูท้องนะผมควานก็จะเน้นนะผม ความอิ่มของน้องๆช้างนะผม แต่ควานก็จะ <laughs> เสาร์ 5อ้วนมากนะผมควานก็พูดไม่ถูกนะผม เราเองนะครับผมหญ้าเยอะมากนะผมที่ควานอยู่นะผม ทั้งต้น เหมือนต้นโพนะครับผมก็มีเยอะอาหารนะผม ถามว่า น้องกินอิ่มไหมทุกวันกินอิ่มนะครับผม เราก็ช่วงเย็นเราก็มีต้นกล้วยนะผมบางวันนะครับผม เราตัดมาให้น้องช้างนะครับ บางวันนะครับผมส่วนมากจะเน้น หญ้ามากกว่านะครับผม จะเป็นเหมือนใบข้าวแบบธรรมชาตินะครับผม ดูหลังก็นะผม ผิวน้องนะผมจะ เงานะผมแวบแวบนะผม กับน้องช้างเองนะครับ ควานก็ พูดไม่ค่อยถูกนะครับ <laughs> พูดไทยไม่ค่อยแข็งแรงนะครับ ก็ไม่เป็นไรนะครับผม โอเคนะครับกับควานเองเนาะ เพราะว่าควานก็ ไปแบบตามสไตล์นะ <laughs> สไตล์แบบไหนเนาะควานก็ไม่รู้เหมือนกันนะผม อันนี้นะผม เราก็ พาน้องเดินนะผมแวะกินหญ้าไปเรื่อยๆนะผม ไปแบบ ดูนะก็ ต่ำกว่าพี่พลอยนิดนะผมเสาร์ 5ของเรานะครับผม น้องจะรู้หน้าที่นะผม เป็นแบบนี้นะครับที่เรา จะเรียกนะผมควานเคยสังเกตหลายครั้งนะผมเวลาปล่อยให้น้องเล่นน้ำหรือ น้องมาเชือกเดียวนะผม ควานก็จะเรียกนะผม แล้วควานก็จะมีกล้วยนะผม เรียกน้องให้ขึ้นมานะผมเร็วนะผม วันนี้นะผมเราก็ พูดไม่ถูกเนาะ ควานแต่ละควานก็นะผมการเลี้ยงแตกต่างกันไปนะครับ ครับควานก็เลี้ยงแบบ คนป่าคนดอยนะผม ดูนะผมข้างหลังนะผมจะดูกันนะผมข้างหลัง ดูนะ <laughs> เสาร์ 5นะผม ค่อนข้างจะ โตสูงเร็วนะผมมาอยู่นี่นะผม โตเร็วนะผม หรือเปล่าก็ไม่รู้นะผมควานเองก็ อยู่ด้วยกันนะผม ดีมา ดู กับน้องช้างนะครับผม พี่ควานนะผม อากาศวันไหนนะผมถึง วันไหนที่อากาศร้อนมากควานก็จะพามาเล่นแบบนี้นะผม ก็เดินกลับ มาผูกไว้นะผมก็ จะให้ควานน้องพลอยนะผมมาเฝ้านะผม ถ้าควานไม่อยู่นะผมควานไม่ว่างเนาะควานเอ้ยนะผม ก็จะให้มาเฝ้านะผมก็กลัวชาวต่างชาตินะผมเขาผ่านมาเห็นแล้วก็เข้าไปเล่นนะผม อาจจะเกิดอันตราย นะผมที่เราไม่รู้ไม่อยากให้เกิดขึ้นนะผม เราก็จะมีควานอีกคนหนึ่งเนาะ มา ดูแทนนะผม เวลาควานไม่อยู่นะผมถ้าควานอยู่ก็จะเดินมาเรื่อยๆนะผมจะอยู่เฝ้านะผมจะดูสังเกตนะครับผม ว่ามีใครบ้างนะผมที่เข้ามานะผมผ่านเนาะเพราะว่าเป็นทางที่ อยู่ริมทะเลนะผมที่ควาน เป็นบ่อน้ำนะผม <coughs> อันนี้ ประมาณนี้นะผม ควานก็ต้องความปลอดภัยนะผม ทั้ง หลายอย่างนะผมคนที่เขา ผ่านเข้ามาเห็นช้างเห็นว่านะผม อยากเข้าไปเล่นไปจับประมาณนี้นะผม ควานก็ต้องนะผม ทั้ง น้องช้างนี่ก็ นักท่องเที่ยวนะผมไม่อยากจะให้เกิดปัญหาหรือมีประวัตินะผม สิ่งที่ไม่อยากให้เกิดนะผม กับควานเองนะครับ เราก็จะเดินไปนะผมไม่ไกลนะผม สำหรับ ที่เราจะไป ตรงที่ ควานอยู่นะผมเพราะว่าจะ มีหญ้านะผมไปเรื่อยๆนะผม ดูพี่พลอยก็ท้องนะผมปิงนะผม ประมาณนี้นะผม ก่อนที่เราจะไปทำงานเราก็มีปล่อยให้กินหญ้าก่อนนะผม มาพลอยมา ก็นะผม ฝากไว้เพียงเท่านี้ครับผม ดูพี่พลอยนะผมอ้วนมาก ควาญก็ไม่ใช่ว่านะผม ควาญจะ พา แค่เสาร์ 5นะผม เชือกเดียวมาเล่นน้ำนะผม เพราะว่า น้องพลอยนะผมเป็นของ คุณแม่นะผม คุณแม่ของควาญเองเนาะ ควาญก็นะผมรักเหมือนกันนะผม รักเหมือน ครอบครัวเดียวกันนะผม เพราะว่าเราก็ รักช้างมาแต่นะผม ตอนที่ควาญนะผม ตอนที่ควาญยังเป็น เด็กนะผม ที่เดินตามนะผม คุณพ่อนะผม แล้วก็ ที่เรานะผม เริ่ม ชอบช้างรักช้างนะผม ในการเลี้ยงนะผม ก็จะเป็นพี่พลอยผมที่ควาญนะผม เริ่มฝึกเป็น ครั้งแรกนะผม ที่ควาญนะผมเลี้ยงนะผม ก็จะมีความผูกพันนะผม พี่พลอยนะผม ถ้าจะไปไหนพี่พลอยนะผม บางควาญก็ไม่ไปนะผม ขี่ไม่ไปนะผม ขนาดควาญทุกวันก็ยังขี่ไม่ไปนะผม สมมตินะผมไม่เห็นเสาร์ 5นะผม ไม่ไปนะผม จะเดินถอยหลังอย่างเดียวนะผม ดูนะผม ดูแทง เขาจะเล่นแบบนี้เสาร์ 5ผม ควาญแบบเป็นห่วงมากนะผม งานะผม เล่นแรงนะผม วันนี้นะผม ดูนะผม จะแทงแล้วก็กินข้างในนะผม เสาร์ 5ของเรานะผม ก็อย่าลืมนะผม เดือนหน้านะผม ก็วันที่ 5นะผม วันคล้ายวันเกิดเสาร์ 5นะผม ฝากอวยพรนะผม ให้ได้นะผม ให้กับเสาร์ 5 เฮ้ย อย่าลืมกดไลค์ กดซับสไครบ์นะผม ให้กับควาญด้วยนะผม หากคลิปนี้นะผมไม่ดีประการใด ควาญก็นะผม ขอโทษขออภัยนะผม ณ ตรงนี้นะผม ก็อย่าลืมนะผม กดซับสไครบ์ กดแชร์ กดกระดิ่งนะผม ให้กับเราช่องเล็กๆนะผม ช่องพลายเสาร์ 5นะผม คลิปนี้ก็ขอจบเพียงเท่านี้นะผม สวัสดีครับ